ฮัลโหล ฮัลโหล
Hallo, hallo.
สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ประเทศเยอรมนีนะคะ เราจะไปเอ่อไปเที่ยวที่เยอรมันกันนะคะ วันนี้เรามีผู้โดยสารด้วยนะคะ วันนี้ผู้โดยสาร What's your name? Where hello do?
Clara.
Where hello do?
Clara. Clara.
Kara. Where we go today?
Germany.
Okay, are you Kara?
Yeah.
โอเค ไปเดี๋ยวเราไป ตอนนี้เรากำลังเเดินทางนะคะ ยังอยู่ที่ในเขตของเดนมาร์กกันอยู่นะคะ เดนมาร์กเขาจะเป็นประเทศที่ติดต่อกับเยอรมนีนะคะ เรากำลังเดินทางกันนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเยอรมันกัน ใครว่างก็ไปเที่ยวเยอรมันด้วยกันนะคะ โอ้โห ข้างหน้าวิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะโชว์ด้านหน้า เป็นทะเล ถนนสวยๆ เป็นชายหาด นี่นะคะ ฝั่งก็นู้นนะคะ ทุกคนนู่น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเยอรมันนะคะ
Beste
เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเราก็จะไปช้อปปิ้งกัน เราจะไปร้านเอเชีย เราจะไปช้อปปิ้งไปซื้อของซื้อเสื้อผ้า ซื้ออาหารนะคะ และสาวน้อยก็จะไปด้วยนะคะ สาวน้อยคือหลานสาวนะคะ หลานสาวของคุณสานั่นเองนะคะ นางชื่อคาร่า <laughs> Hvor gammel er du?
What?
Hvor gammel er du? How old are you?
Seven years old.
Seven years old. โอเค เราก็ใช้การสื่อสารภาษาอังกฤษบ้างภาษาเดนมาร์กบ้างนะคะ แต่แม่จ๋าก็ยังไม่เก่งภาษาเดนมาร์กสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้วันนี้นะคะ บรรยากาศตื่นเช้ามาบรรยากาศฝนนะทุกคน บรรยากาศฝน แต่พอเดินทางมาก็ตอนนี้ก็มีแสงแดดแล้ว ดูจากเอ่อดูจากถนนนะคะ ดูจากถนนมันจะมีเอ่อถนนเปียกอยู่นะคะ เพราะว่าฝนมันตกลงมา แต่ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มสว่างอากาศก็เริ่มดีทุกคน อืมขอให้เป็นแบบนี้ทั้งวันนะ ในการท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ อ่า สวยจังเลยบ้านหลังนี้ เออถ่ายไม่ทัน ถ้าหมุนไปไวจะเวียนหัว ถนนเส้นนี้สวยมาก มันจะเลียบ เอ่อ เลียบชายทะเลค่ะทุกคน เลียบชายทะเล ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ ของชายทะเลนี้นะคะ ก็จะเป็นเยอรมนีนะคะ เมื่อสมัยที่ตอนอยู่เยอรมนีนะคะ แม่จ๋าก็เคยนั่งที่ชายหาดแล้วก็ถ่ายถ่ายวิวนะคะ วิวตรงข้ามฝั่งเยอรมันก็เป็นเดนมาร์กเหมือนกันเนาะ ถ้าใครจำได้นะคะ จากวิดีโอเก่าๆของแม่จ๋า อู้แม่จ๋าชอบเส้นทางเส้นนี้มากเลย มันสวยทุกคน มันสวยมาก บวกกับบรรยากาศดีๆ วันนี้ทำให้ ภาพวิวในวิดีโอวันนี้สวยมากๆเลย
Ja.
อืม ชอบจังหน้า summer แบบนี้นะคะ หน้า summer แบบนี้บรรยากาศมันจะดีนะคะ มันจะแบบว่าอากาศไม่แบบว่าไม่หนาวมากนะ หน้า summer มันก็จะร้อนแต่มันไม่ร้อนแบบร้อนมากเหมือนบ้านเราเนาะ มันจะร้อนแบบร้อนเย็นๆ ร้อนแบบสบายๆนะคะ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ยี่สิบ กว่าองศาอะไรแบบเนี้ย มันก็จะแบบว่ามันไม่ร้อนมากมาย ชอบจังเลย โอ้ ตรงนี้เขาจะเป็นแคมปิ้ง อืม เขาจะมีแคมปิ้งแบบว่าเราก็สามารถจะมา อ่า นอนพักแคมปิ้งได้นะ ธรรมชาติเขาสวยงามค่ะ ที่แถวทางยุโรปนะคะทุกคน ทำ เขายังแบบว่าธรรมชาติเขายังแบบว่าเก็บรักษาธรรมชาติไว้ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีธรรมชาติที่อยู่ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ตามเมือง ตามหมู่บ้าน ตามอะไรที่เราอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยังจะเป็นธรรมชาติ ยังมีต้นมงต้นไม้เยอะนะคะ สวยงาม วิวสวยๆ ธรรมชาติสวยๆ วันนี้ค่ะ ก็เอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ทักทายกันในวัน อ่า วันหยุดนะคะ วันหยุดคืออะไร คือตอนนี้เดนมาร์กอยู่ในช่วง Summer Holiday นะคะ ทุก ทุก เอ่อ ทุกคนในเดนมาร์กเขาก็จะเป็น Summer Holiday บางคนก็จะไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้นะคะ บางคนก็ไป เอ่อ ต่างประเทศไกลๆหน่อยนะคะ บางคนก็อาจจะท่องเที่ยวอยู่ในเดนมาร์กหรือในละแวกรอบๆข้างนะคะ อย่างแม่จ๋าก็จะอยู่แค่ อ่า ในเดนมาร์กแล้วก็รอบๆข้างอย่างเช่นเยอรมนีนะคะ เพราะว่าเป็นเขตติดต่อกัน
Germany.
เยอรมนีค่ะ โอ้ วิวสวย โอเคค่ะทุกคนสวยๆ วิวสวยๆ ยังมีอีกเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะจบคลิปนี้กันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราทุกคนนะคะ คุณสานะคะ แล้วก็สาวน้อยนะคะ ต้องล่ำลากันไปก่อนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ฟาเวล